สวัสดีครับ พบกับ channel ครับสื่อ Family วันนี้เราก็อยู่กับพี่ปูเป้นะครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ใครคะแนะนำค่ะ
เขาแสดงละครเรื่องสังคังนะครับ
สังทองไอ้แห่
ครับ
ก็มางานสวยใช้ได้นะครับ
สวยไหม
เออสวยใช่ได้
โบ๊ทชอบไหม
อืมแล้ว
วันนี้นะคะเราก็มางานม.รังสิตนะคะ คืองานอะไรคะปูเป้ <laughs> ช่วยเพื่อนหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่ take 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 ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้นะคะเราก็มางานของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ งานอะไรคะ
เป็นงานเด็กดี ดอท คอม นะคะสำหรับเอ่อเด็กที่ตั้งใจเรียนมากๆอย่างเราสองคน
ใช่
แต่ของโบ๊ทเป็นงานเด็กดื้อ ดอท คอม นะครับ
แห่เด็กดี ก็คือวันนี้ม.รังสิตเป็นเจ้าภาพนะคะ ในงานเด็กดีดอท
อู้เย่
คอม ก็ร่วมกับ เอ ไอ เอส นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน มันก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่เปิดให้เด็กม.ปลายเนี่ยเข้ามาชม
รู้แล้วก็เหมือนแบบได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยว่าอยากเข้าที่ไหน
โอเค
มอรังสิตก็ดีนะคะ
<laughs> อาโบทไปแล้วอาฝากกล้องให้แม่ด้วย บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันข้างหน้าเวที
เอ้าเอ้า เฉยเลยโอ้ยทรงผมบทเท่ไหมครับ ทรงผมเท่ไหมครับโอ้ เออทรงผมทรงผมเท่นะครับ
อะไรยังไงบ้างนะครับ
คนคะนอกจากว่าจะมีนางเอกสาวสวยแล้วนะคะแล้วก็มีพี่อีฟนะคะ
พอเข้ามาเรียนปุ๊บมันก็มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแหละคือมันมีอะไรให้เรา ให้เรา เรียนให้เรารู้อีกเยอะมากคือมปลายเนี่ยเรารู้อยู่ว่าโอเคเคมีมันประมาณนี้
พี่อีฟก็คือเป็นรุ่นพี่เบสเอง อ่าแล้วทีนี้นะคะ ก็มีนักร้องชื่อดังค่ะ
ค่ะ
พอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเราเห็น
พี่นิวค่ะ โบ๊ท
เราก็ลึกขึ้น
โบ๊ทขอเพลงหน่อยขอเพลงโบ๊ทร้องดิโบ๊ทร้อง
ไม่ได้มีแค่ตรงที่เราเรียนนะ มีอะไรมากกว่าที่เราเห็น
ถอยไปอยู่ตรงนั้น
คราวนี้พอพอเรา
ที่ลงไปมากขึ้น
ตรงที่มีของข้างหลังแล้วตกไป
ใช่ครับพอเราเห็นอะไรมากขึ้นปุ๊บมันก็
ไม่ใช่
มันก็เหมือน ก็จะเริ่ม
เพลง
โอ้อย่าเลยเราร้องเก่งกว่าพี่อีก
รู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาเทคโนโลยีหรือ
ค่ะ
นี่พี่นิวนะครับฉายาเพลง
พัฒนา ศาสตร์ตรงนี้เพิ่มขึ้นละ
อ๋อ
ถอยตกน้ำคลอง
เออก็เลยก็เลยเรียนสูงขึ้น
อยากเชี่ยวชาญด้านนี้ใหม่ๆนั่นเอง
เนิก อีกเพลงหนึ่งตอนนี้เนี่ยเอาไว้ค่อยคุยใช่ไหม
นะคะด้านนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคมี
ใช่ครับ
ร้องไงร้องไง
เอาไว้ค่อยคุย
เพลงใหม่มีเพลงใหม่กว่านั้นเพลงใหม่กว่านั้นถ่ายไปได้เพลงใหม่กว่านั้น
ค่ะ
เออ
ปล่อยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองชื่อเพลงว่า
ใช่
ค่ะ
ฉันเคยอะ
คนเรียนตรงนั้นก็เลยกลายมาเป็นอาจารย์ทางด้านวิทยาศาสตร์เคมีโดยเฉพาะ
ฉันเคยหรือว่าเพลงเอาไว้ค่อยคุยก็จะร้องว่า
ค่ะ
เอาไว้ค่อยคุยได้ไหม
ยากง่ายต่างกันไหมคะระหว่างเรียนชีวะธรรมดาแล้วก็พอ
อ๋อนี่นี่นี่
ก็คือเจ้าตัวเขาอยู่ข้างหลัง
เฉพาะทางลงไปที่ทางทะเล
อันนี้เพลงนี้เหรออ่
ที่จริงในทะเลมันก็คือชีวะนะ
ใช่
า
ยังไม่หายดี
เพียงแต่ว่าเราเอามาเน้นเฉพาะที่มันอยู่ในทะเล
เรียนแล้วเราลึกจนไปถึงขนาดเราเป็นอาจารย์ที่จะสอน
ไม่กล้าร้องเพราะมากไงเพราะว่าเจ้าของเพลงเขาอยู่ข้างหลัง
ครับ ต่างกันไหม
แล้วเขาจะดับไฟนะครับ
จริงๆก็ก็ค่อนข้างต่างนะครับ
ฉันเลยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอด เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพังเหมือนครั้งก่อน เหมือนตอนที่ไม่มีใคร ฉัน ทนได้
ค่ะ เบสค่ะ รักวณีคำสิงห์ค่ะ เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ สาขาการสื่อสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ปูเป้ค่ะเกษรินน้อยพึ่งค่ะ
ถ้าใครอยากเรียนคณะหมูกรอบให้ไปสั่งด้านหน้าข้ามถนนได้ครับมี
โอเค
ได้ครับ
เราหิวใช่ไหมอ่ะ
ถ่ายรูป I U S U I S U I love lazy U
I U รังสิต
ก็คือวันนี้อ่ะวันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันที่งานเด็กดีแคทแฟร์คะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ มางานเด็กดี ที แคท Fair ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กมปลายนะคะ ได้มาเดินสำรวจค่ะว่าในมหาลัยประเทศไทยเนี่ยเปิดที่ไหนบ้าง
น่าสนใจนะก็มามาดูที่บูธของเราได้มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะก็มีพี่ๆให้คำแนะนำแล้วก็คอยให้ความรู้อยู่มาก
ที่สำคัญใครมาไม่ทันในรอบ ที แคท เด็กดี ที แคท นี้นะคะ ก็ยังมีอีกในปลายปีนะคะ ก็สามารถมากันอีกได้
โอ้ยตัวเล็กมากโอ้ยตัวเล็กกว่าในกล้องเยอะเลย
ขอบคุณค่ะ เน่เรามีแฟนคลับด้วย
อยู่แล้ว
อุ้ยพี่เบสเป็นแฟนคลับพี่เบสมานาน
โอ้ยหนูเป็นแฟนคลับพี่ปูเป้ค่ะ
แล้วหนู เอฟ ซี พี่
คือเอาจริงไม่มีใครเป็นแฟนคลับแล้วต้องเป็นแฟนคลับกันเอง
เป็นเพื่อนกันเองทุกคนนะคะวันนี้นะก็คือปูเป้มีปัญหาเรื่องสิวก็คือแพ้เครื่องสำอางแต่ทีเนี้ยไม่กล้าฝังเข็มก็คือพี่เบสอ่ะจะเป็นคนที่
ไปฝังให้เหรอแล้วก็
ใช่ก็คือแล้วก็หาย
ไม่ให้ฝังแต่นี่หาย
ใช่
ไม่ค่ะหนูอันนั้นเล่นโทรศัพท์บ่อยมากเนี้ย
นะคะแล้ว
ปวดใจทำยังไงอ่ะ
เพลงเก่ามากเลยอ่ะนางเอกช่องเจ็ดเขาฟังแต่เพลงเก่าๆนะคะอ๋อเขาเล่นละครย้อนยุคสังทอง
ใครฟังบ้าง
งามแท้ใช่ไหม
อะไรนะ
เฮ้ย
อยู่ต้องอยู่นานไหมคะ
พี่เอาสิบห้านาที
โบ๊ทจับมือโบ๊ท
พี่จิ้มเข็มเหรอจะจิ้มเข็มลงไปใช่ไหมคะเจ็บไหมคะ
ไม่ต้องอะไรมากนิ้วเกร็งยับเลยมือเย็น
เจ็บน้อยกว่านั้นเยอะเจ็บน้อยกว่านั้นเยอะ
เข็มเท่าขนเลยเอง
กลัวจริง
ไม่ไม่หนูปล่อยแขนปล่อยแขนลงไปเลยอันนี้อ่ะที่ที่นั่งไปอย่างนี้ใช่ค่ะ
เบสนิ้วเก่งนิกเลย
ยังเนี่ยทิ่มลงไปแล้วเจ็บไหมตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหม
โอ้ยจับมือโบ๊ท
แค่นั้นเนี่ยเนี่ยปล่อยอย่างเงี้ย
ดูดิจับมือแน่นเลยว่ะ
อ่าอ่าอ่านิดนึงอย่าอย่าเกร็งแขนรู้สึกข้างในปวดปวดนิดนึงใช่ป่ะอ่ะทางนั้นก่อนละ
มันไม่เจ็บป่ะตอนเนี้ย
ไม่เจ็บแล้ว เจ็บตอนเจาะเข้าไปอ่ะ ปวดแขนอย่างเงี้ย
นี่ครับ สารบัญทิพย์เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์นะครับปักเข็ม นี่ก็มีหมอมานะครับเอ้ยบอสถูกเปล่า ไม่ถูกครับบอสหยิบใบมาผิด
ทุกคนต้องดูนะเนี่ยอุตส่าห์ทำให้ขนาดเนี้ย
เพลงมันแปลกๆอ่ะเหมือนเพลงลิซ่าเต้นเลยอ่ะ
เออก็เพลงลิซ่า เราจะเอาเราจะเอาออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ออกเลย
ไม่รู้สึก
มันพูดอยู่นะโอ้ยอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็คือว่าเราจะถามเด็กม.ปลายทุกคนที่มาในงานนี้ว่า รู้จักปะช่อง KAMSING Family อะ ไปค่ะเราจะเดินตามบูธ จะถามว่ารู้จัก channel คำสิง Family ไหมคะ
ไม่ครับ
รู้จักช่อง KAMSING Family ไหมคะ อุ้ยอุ้ย
เขารู้จัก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 อ่ะอุ้ยสุดยอดไปแล้วพี่
ดีใจไปแล้ว
ค่ะ
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
โอ้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รู้จักช่อง KAMSING Family ไหมคะ รู้จักช่อง KAMSING Family ไหมคะ
ไม่เคยดูด้วย
โบ๊ทโบ๊ท
มาเลยหนึ่งสองสามสวัสดีครับผม
ให้พี่พูดเลยหนูยกรายการให้พี่วันนี้
หนึ่งสองสามห้าสวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับช่อง
KAMSING Family ค่ะ
KAMSING Family ครับผมบอกว่าผมชอบช่องนี้มากๆเพราะว่าช่องนี้เนี่ยเรื่องของการแบบเทควันโดอะไรเงี้ย
ยังไง มวย
ไม่ใช่มวยด้วยฟุตบอล
เฮ้ยไม่ใช่วอลเล่ต่างหาก
ต้องบอกว่าคุณพ่อเขาต่อย
ครับผม
แต่ว่าลูกชายเนี่ยเตะบอลเก่งมาก
ใช่หรือเปล่า
เจ้าโบ๊ทเนี่ยเตะบอลเก่งมากเตะบอลเก่งอย่างเดียวป่ะ
แต่คนก็เก่ง
ชื่อชื่ออะไรนะ
ชื่ออ่า KAMSING Family
กูไม่เคยลืมฝากด้วยนะคำสร้อยแฟมิลี่
คำสิง
อ๋อไม่ใช่มนต์สิทธิ์
คุณจะบ้าเหรอไม่ใช่มนต์สิทธิ์จะมาคำครับก็
ช่องพี่อ่ะวันนี้พี่มาถ่ายช่องอะไร
ตอนนี้ก็อ่าพวกเราก็เก็บไว้ด้วยนะฮะสำหรับช่องแอร์นะฮะ
ไม่ใช่โอ้โห
คนละช่อง
จริง
ไม่มี
พี่สงสารหนูใส่ตื้อเตื้อเตื้อ
อ๋อไปใส่เอฟเฟกต์ใช่ไหมโอเค
นี่จะตัดออกถ้าตัดออกปุ๊บคนไม่ขำเลยนะตัดใส่ทุกคนขำมัน
วันนี้ก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยตอนนี้ก๊อตภาพยนตร์เรื่องอะไรครับภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ
สงกรานต์แสบสถานโลกัน
เล่นเรื่องเดียวกับคุณพ่อ
เอาแล้วไงใช่แล้วก็กำลังถ่ายอยู่นะฮะ
เรื่องอะไรฮะ
แอบดูที่รูเดิมนะ
อ่ามีเหรอเรื่องนี้ไม่ใช่ ไม่มีไม่มี ก็อยากให้นะครับเบสของเราเนี่ยตั้งใจเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตตอนนี้เรียนอยู่คณะอะไรนะ
นิเทศ
นิเทศศาสตร์อ่าสาขาอะไร มหาลัยอะไร
รังพึ่ง
รังพึ่ง ไปไปที่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม ตั้งใจเรียนนะลูก
ทุกคนคะคือหลายๆคนอ่ะถามเบสมาเยอะมากว่าตากล้องอ่ะเป็นแฟนพี่เบสใช่ไหม
เขาเป็นเพื่อนพี่เบสเพื่อนสาว
นี่ดูกันชัดๆค่ะ นางเป็นเพื่อนเบสค่ะ
เพื่อนสาว ชื่อพี่โอ๊ตเพื่อนสาว
เอ
พี่เบส
อนะไม่ต้องถามแล้วนะคะ ห้ามคอมเมนต์นะ ใครคอมเมนต์นี้จะไม่กดหัวใจให้
ไม่ต้องห้ามแซะด้วยนะแซะไม่ได้
เออบางคนแบบว่า ส่งข้อความไปหาใช่ปะ ส่งข้อความไปหานางเว้ยว่านางเป็นแฟนเบส อย่าอย่าแบบนี้ไม่น่ารักนะเด็กๆ เราก็อยากถามต่อนะ แต่ว่ารู้สึกว่าคนตอบไม่รู้จักมันจะเยอะกว่า <laughs> เราก็เลยไม่ถามเลยดีกว่า เลิกถามไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ เดินกลับกลับบ้าน
อยู่ตั้งไกลเดินกลับบ้าน อยู่ตั้งไกลเดินกลับบ้าน
อยู่ไหน
อยู่บางนาจะเดินไปน้ำว่ามิน อยู่ต้องขนาดรถยังขึ้นทางด่วนอ่ะ